หนึ่งวันในเชียงใหม่เรากินไปทั้งหมด สิบสี่ ร้านด้วยกันค่ะ มาเชียงใหม่ครั้งนี้นิ้งเลือกพักที่ Nimano Suites Nimman soi ห้า ค่ะ ที่นี่เป็นโรงแรมใหม่นะคะ แล้วก็ตกแต่งเหมือนคาเฟ่เลย มุมถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะ ตอนเช้าก็จะมีเซต American Breakfast แบบนี้ให้ด้วย Good morning ค่ะ เราจะพาไปทานอาหารเช้าแบบอารมณ์แบบบรันช์เล็กๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยประมาณใกล้จะ สิบเอ็ดโมงแล้ว วันนี้นะคะ ร้านอาหารที่เราจะพามาชื่อว่าใต้ถุนบ้านค่ะ ก็เป็นอาหารประเภทไข่กระทะเอยขนมปัง อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองไปดูที่ร้านกันนะคะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อยู่ๆ ก็ได้ขนมครกมาหนึ่งถุง
Unplanned
ไปใต้ถุนบ้านกัน นี่นี่เราเจอป้ายทางเข้าแล้ว ป้ายทางเข้าคือถ้าไม่สังเกตคือไม่เห็นเลยนะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ตอนนี้มาถึงที่ร้านใต้ถุนบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าโต๊ะเต็ม ก็เลยต้องมานั่งรอคิวก่อน ดีแล้วค่ะที่ซื้อมา นั่งกินขนมครกรอเยี่ยมเยี่ยมอืมร้านนี้แบบไม่ค่อยหวาน ไม่หวานเลย เขาบอกเป็นขนมครกโบราณ
อืม
กุดกุดกุด
ครีม ครีมมี่กะทิแต่ว่าไม่หวานหอมดีหอม
อืม จะมีเมนูให้เราติ๊กนะคะ แล้วก็ยังมีชาร้อนให้นั่งจิบระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟด้วย ไข่กระทะมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นโจ๊กนะคะ ปรุงซะหน่อย จะบอกว่าหมูบดในโจ๊กอ่ะ อร่อยมากๆจริงๆทุกคน ห้ามพลาดนะคะเมนูนี้ มาต่อกันที่ร้านก๋วยจั๊บช้างม่อยตัดใหม่ค่ะ ร้านนี้ได้รางวัลมิชลินหลายปีเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่นิงคิดว่าเป็น a must ห้ามพลาดเลยนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรในร้านมากนะคะ เพราะว่าเสียงค่อนข้างดังเลยค่ะ คนเยอะมากๆ มาซื้อขนมกันค่ะ ร้านขนมไข่ไหนขอรีวิวจากร้านก๋วยจั๊บช้างม่อยตัดใหม่หน่อยค่ะ
อร่อย คุ้มค่าแก่การกิน local แต่ว่าโอเคเลยราคาน่ารักไอตัวเส้นๆอ่ะอร่อยเอยไม่รู้เลยอะไรที่เป็นไส้แล้ว
อืม หมูกรอบอร่อย
แต่ถ้าเกิดไม่เผื่อท้องไปร้านอื่นน่ะจะสั่งหมูกรอบเปล่าๆมากินหนึ่ง
สมมิชลินไหม
สม
สม
ไม่มิชลินก็ควรกิน
<laughs> มีที่จอดรถหน้าร้านนิดเดียวเนาะ แต่ว่าใกล้ๆร้านอ่ะมันจะมีที่รับฝากรถอยู่ค่ะ ชั่วโมงละ ยี่สิบบาท ฝากกุญแจไว้เขาก็จะขยับรถให้เราเอง ตอนนี้เรามาตะลุยแถบช้างคลานกันค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสเยี่ยม อยู่ตรงโน้นค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสเยี่ยมอยู่บนถนนช้างคลานค่ะ ตรงข้ามกับโรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่ แน่นอนว่าของเด็ดของเขาก็ต้องเป็นเนื้อวัวค่ะ วันนี้นิ้งสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อวัวมา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ลูกชิ้นเนื้อวัวค่ะ อร่อยมาก สั่งเบิ้ลมาเลยสองถ้วย
ร้านต่อไปค่ะ อยู่ไม่ไกลจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสเยี่ยมเลย สามารถเดินไปได้เลยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร
Welcome ค่ะ Welcome ต้อนรับสู่ร้านบะหมี่เจ๊หัวอาหารจีนยูนนานค่ะ ที่นี่ก็จะมีอาหารจีนยูนนานแบบที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดี ไม่ว่าจะเป็นขาหมู หมั่นโถ และนี่ก็คือเกี๊ยวซ่าไส้รวมค่ะ เกี๊ยวซ่าไส้รวมมีทั้งหมด สี่ ไส้นะคะ ไก่ชีส กุ้ง ไก่ แล้วก็หมูค่ะ มี สาม ไซส์ด้วยกันให้เราเลือกทาน ไซส์เล็ก เจ็ด ชิ้น ไซส์กลาง สิบหก ชิ้น และไซส์ใหญ่ สามสิบ ชิ้นค่ะ แป้งเกี๊ยวซ่าที่นี่เขาทำสดใหม่ทุกวันนะคะ แต่ละไส้เนี่ยเหมือนจะเป็นไส้ธรรมดานะ แต่บอกเลยว่าทานเข้าไปแล้วไม่ธรรมดาค่ะ อร่อยสุดๆ นิ้งชอบไส้ไก่ชีสที่สุดเลย
ร้านบะหมี่เจ๊หัวนะคะ ก็จะอยู่ติดกับ ทรี ดี Museum เดิมเลยอ่ะ ที่เชียงใหม่นะคะ แนะนำว่าให้ขับรถมาดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ที่จอดค่อนข้างเยอะเลย ดูด้านหลังนะคะ ที่จอดยังเยอะอยู่ แล้วก็เดินไปที่เจ๊หัวก็ไม่ได้ไกลมาก ก็อย่าเดินเลยค่ะ มันร้อน ขับรถมาดีกว่า เมื่อกี้นะคะ เกี๊ยวซ่าไส้รวมของเราก็ได้ทั้งหมด สิบหก ชิ้นเนาะ ทั้งหมด สองร้อย บาทค่ะ ใครมีโอกาสแวะมาแถวนี้ก็มาแวะที่บะหมี่เจ๊หัวได้นะคะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอีกหนึ่งร้านที่เป็นมิชลินค่ะ นั่นก็คือร้านข้าวซอยลุงประกิตค่ะ อยู่ที่กาดก้อมนะคะ เมื่อกี้ขับผ่านแล้วคนเยอะมาก ขอลองไปดูก่อน
และนี่ก็คือหน้าตาของข้าวซอยลุงประกิตหรือว่าข้าวซอย Netflix นั่นเองนะคะ ที่นี่เขาจะมีพริกให้เราเติมแยกด้วยสำหรับใครที่ชอบทานอาหารแบบเผ็ดร้อน แต่ว่าตัวนิ้งเองเนี่ยไม่ค่อยทานเผ็ดอยู่แล้วนะคะ เห็นหน้าตาแล้ว อืม น่าจะเผ็ดพอสมควรไม่เติมดีกว่า แล้วก็ขอเตือนเลยนะคะว่าใครที่ทานเผ็ดไม่ค่อยได้เหมือนนิ้งเนี่ย บอกให้เขาทำแบบเผ็ดน้อยมานะคะ เพราะว่าเผ็ดแบบ original เนี่ยมันเผ็ดมากค่ะ
เอามาอีกขวดหนึ่ง เอามาอีกขวดหนึ่ง ทานข้าวซอยลุงประกิตเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เผ็ดมาก เผ็ดมากๆ ไม่ไหวเลย มาต่อกันที่ร้านเหน่งหมูกรอบอบโอ่งค่ะ คุณดูมันสิคะ คุณดูความรักที่มันกลั่นออกมาเป็นมันสิคะ
ชิ้นเลยเออ
อ๋อ อืม มันเยอะนะ แต่ว่ากรอบโอเคอะ ตรงหนังมันมันไม่ได้กรอบแบบแข็งแบบฟันจะหักอะ กรอบอร่อย โอเคเลย กรุบกรุบ
มันหวานมันหวาน
อืม
มากันที่ตลาดสันป่าข่อยค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าเฮงเฮงเฮงหมูย่างหัวล้าน ลูกค้ามายืนรอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจลูกเอาเลย น่ากินมากเลยอ่ะ ครับ ไม่ทันลูกค้า
เมื่อกี้คุณสั่งอะไรมาคะ
คอหมูและนมหมูเรียกนมปะเนื้อนมอ่ะ
แป้งนมเหรอ
เออแป้งนมแป้งนมใช่
เราถ่ายอยู่ด้านนอกแต่คุณลุงบอกว่า เข้ามาถ่ายตรงนี้ได้เลย เข้ามาถ่ายหน้าเตาได้เลยเนี่ย เราก็เลยได้เข้าไปถ่ายหน้าเตาเอารูปมาฝากกันค่ะ นะคะ เราไปซื้อหมูย่างเฮงเฮงมาแล้วเรียบร้อย พยายามจะหาที่นั่งทานนะ ก็มาเจอกับร้านกาแฟที่นี่ค่ะ ชื่อว่าร้านละมุนดีกาแฟนะคะ มานั่งทานที่นี่แล้วก็สั่งกาแฟที่ร้านทานด้วย เราเอารถมาจอดตรงที่ลานจอดรถตรงข้ามตลาดนะคะ แล้วก็ติดกับร้านละมุนดีเลย ใครที่มาใช้บริการร้านกาแฟตรงนี้ ก็สามารถรับคูปองนะคะ แล้วก็เอาไปยื่นให้ที่เจ้าหน้าที่ที่รับฝากรถ ก็จอดรถฟรีไปเลย แต่ว่าถ้าใครมาตลาดเฉยๆแล้วมาจอดรถเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าบริการนะคะ ชั่วโมงแรก สิบ บาทค่ะ แล้วก็ถ้าจอดมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงก็ ยี่สิบ บาทค่ะ ไปแวะร้านที่เป็นแบบน้ำผลไม้อะไรอย่างงี้บ้างดีกว่านะคะ อยู่แถวๆคูเมืองค่ะ ร้าน Avocado มุมเมืองค่ะ ราคาไม่แรงเลย แล้วเมนูเขาดูสิ ไอติมรสแบบแปลกๆทั้งนั้น มีที่นั่งนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ ถ้าจะถามว่ามนมุมเมืองยังไงหรอ ก็คือนี่ไงทุกคนเห็นป้ายไหม ตรงนั้นอะ แจ่งสีภูมินะคะ ก็คือตรงโค้งเลย
ไอศครีมที่ร้านนี้เขาทำแบบโฮมเมดเลยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายรสมากเลย ไม่ว่าจะเป็นรสลำไย butternut squash เสาวรสซอเบต์มันฝรั่งม่วง แคนตาลูป โอ้โห เยอะมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยหวานด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเดินเล่นกันที่อ่างแก้วค่ะ ตอนเย็นๆ คนจะพาน้องหมาน้องแมวมาเดินกันที่นี่เยอะมากเลย อากาศเย็นแล้วก็ชิลมากๆค่ะ และที่สำคัญช่วงที่เราไปก็ตรงกับช่วงรับปริญญาด้วย บัณฑิตมาถ่ายรูปกันที่นี่เยอะมาก ดูสิคะแสงตอนเย็นสวยโรแมนติกสุดๆ
คุณสั่งอะไรมาคะ
อะโวคาโดนมอัลมอนด์หวานน้อยและน้ำผึ้ง
กินอีกแล้วเหรอ
อุดหนุนร้านในมอ
อ๋อฮะ
พนักงานน่ารัก
เด็กที่นี่ก็น่ารักนะ ไปซื้ออะไรมาอีกอะฮะ ได้อะไร
ไส้กรอกคุณยาย
อ๋อโหกินจนได้ซื้ออะไรมาบ้าง
ไส้กรอกหมูธรรมดาไส้กรอกหมูเปรี้ยว ไส้อั่ว แล้วก็ตับกระเทียม
อืม
ทั้งหมดสี่ไม้
เท่าไหร่
ค่าเสียหายเจ็ดสิบ
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมแล้วค่ะ ร้านหลังๆที่เราไปอ่ะ มันจะเป็นร้านรถเข็นซะส่วนใหญ่ ก็เลยจะไม่มีที่นั่งที่ร้าน สิ่งแรกที่เราได้ก็คือไส้กรอกคุณยาย แต่นี้ขายอยู่ที่นิมมานซอยเจ็ดค่ะ กินหมูเปรี้ยวแล้วกัน ไม่เปรี้ยวขนาดนั้นอ่ะ
อันนั้นหมูเปรี้ยว
นี่อีกอันหนึ่งนะ
อืม
อืม ชัดเลย นี่แหละหมูเปรี้ยว ได้ความเป็นตับเลยอ่ะ ปกติชอบกินตับทอดอยู่แล้ว แต่จะไม่ prefer กระเทียมเนี่ยแหละ <laughs> ไม่กินกระเทียม ไส้อั่ว เขาบอกไหมว่าเผ็ดประมาณไหน
ไม่บอกเพราะไม่ได้ถาม
สมุนไพรเยอะมากเผ็ดอยู่นะ
อืม อ่ะโอเค
เผ็ด อันนี้เผ็ด เผ็ดเลย นึกถึงข้าวซอยตอนกลางวันเลย อย่างที่สองนะคะ ที่เราไปจอดรถซื้อมาเมื่อกี้ ลูกชิ้นหัวนมค่ะ อยู่ใน list ของคุณผู้ชายนะคะ ว่าต้องไปซื้อให้ได้ เขาก็จะมีมากับน้ำจิ้มแบบนี้
ปกติจะราดมานี่ขอแยก
อืม เราซื้อไปทั้งหมด สิบไม้นะคะ ห้าสิบบาท หวานๆนะ
เผ็ดไหม
นิดๆ คือปกตินี้ไม่กิน ไม่กินเผ็ดไง อะไรที่มันเผ็ดนิดเดียวเราก็จะแบบเหมือนลิ้นมันจะจับได้เลยว่าอันเนี้ยเผ็ด อืม น้ำจิ้มหวานๆ นิ้งจอดรถรอแล้วก็ให้ผู้ชายลงไปซื้อนะคะ คนเยอะมาก เยอะสุด
ไม่อยากใช้คำว่าโคตร บางคนซื้อเป็นร้อยไม้
ๆ เออ กินเพลินมากเลยอะ หมดไปสามไม้แล้ว
รู้อย่างไรเขาสั่งร้อยไม้
อืม ไปถึงตลาดช้างเผือก ก็ต้องได้กินบัวลอยช้างเผือก และด้วยความโดนป้ายยา ก็ได้ข้าวเหนียวเปียกลำไยมาอีกหนึ่ง มาแกะกันเลยค่ะ กันที่ข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ อร่อยอ่ะ ข้าวเหนียวอร่อย
อย่าแย่งฉัน
ไม่หวานเกิน ถึงว่าเขาขายดี ดีมากที่ซื้อมา อืม ชอบ
ทำไมทำไมไม่ตัก
ชอบเลย มากันที่เมนูหลักของเราในวันนี้นะคะ ก็คือบัวลอย เขาไม่มีบัวลอยใส่ไข่เหรอ
มีแต่ว่าอยากกินมะพร้าว
อ๋อ โอเค อันนี้เป็นบัวลอยมะพร้าวนะคะ
อืมเม็ดบัวลอยนุ่ม ได้มะพร้าวเป็นติ่นเป็นตอนตอนทานระวังนะคะ เพราะว่าช้อนจะบาดปากจริงๆ บาดมาแล้ว เม็ดบัวลอยนุ่มจริง นุ่มเหมือนเม็ดชามุกเลยอะแบบนุ่มลงไปขนมนี้ค่ะ เราซื้อมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อื้อช่างเซ้งทำสดที่ร้านเลย ถูกมากทุกคน ยี่สิบบาท อืม texture เขาจะแบบนุ่มแน่นหนึบหนึบหนึบ
ใช้คำว่าเด้ง
ถ้ากินกับแบบกาแฟกินกับเครื่องดื่มตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยอร่อยเลย เพราะว่าถ้ากินตัวนี้อย่างเดียวมันก็จะค่อนข้างแบบติดคอนิดหน่อยมันจะแห้ง ถ้าใครเคยกินขนมไข่แม่ไนนะคะ ของนนทบุรี texture ข้างนอกคือมันจะกรอบแบบกรอบเข้าไปเลย
เขาเคลือบน้ำตาล
เออ มันเหมือนจะแบบโปร่งๆข้างในแต่อันเนี้ยมันจะแน่นๆ ว่าโอเคใช้ได้ค่ะ คุ้มค่ากับราคา วันนี้เราไปตะลุยกินร้านที่อร่อยอร่อยในเชียงใหม่ แล้วก็ร้านที่ดังๆด้วยนะคะ เรากินไปทั้งหมด สิบสี่ ร้านด้วยกันค่ะ นี่ยังไม่รวม American Breakfast ที่เราทานที่โรงแรมไปแล้วก่อนที่จะออกนะ แล้วก็จะบอกว่าเราอะออกโรงแรมประมาณ สิบโมงครึ่ง เรากลับมาถึงที่โรงแรมตอน สองทุ่มครึ่ง แล้วก็มานั่งทานที่โรงแรมต่อค่ะ เสียค่าใช้จ่ายกับการทานอาหารไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทด้วยกันค่ะ ไม่แพงนะสำหรับการที่ได้ไปทานทั้งหมดถึง สิบสี่ ร้านขนาดนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาไล่กันก่อนนะคะว่าเราไปที่ร้านไหนกันบ้าง ร้านแรกนะคะก็คือใต้ถุนบ้านค่ะ ก๋วยจั๊บช้างม่อยตัดใหม่ ร้านที่สามก็คือร้านขนมที่อยู่ข้างๆก๋วยจั๊บช้างม่อยนั่นเองก็คืออื้อช่างเซ้งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสเยี่ยมที่อยู่ตรงช้างคลาน บะหมี่เจ๊หัวยูนนานนั่นเองค่ะ ข้าวซอยลุงประกิตกาดก้อม เหน่งหมูกรอบอบโอ่งนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับโชว์รูมเบนซ์ร้านเฮงเฮงเฮงหมูย่างหัวล้านค่ะ ละมุนดีกาแฟ แล้วก็ร้านที่สิบค่ะ ไอติมอะโวคาโดมุมเมือง เราไปเดินอ่างแก้วนะคะ แล้วก็ไปซื้อกาแฟ เดินเที่ยวชมบรรยากาศของอ่างแก้วตรงนั้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราได้ไปอุดหนุนในวันนี้ แล้วก็ร้านที่ สิบสอง ไส้กรอกคุณยายค่ะ ร้าน สิบสาม ก็คือบัวลอยช้างเผือก ร้านที่ สิบสี่ ร้านสุดท้ายก็คือลูกชิ้นหัวนมที่ตลาดช้างเผือกนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนะคะ สิบสี่ ร้านกับ หนึ่งวันในเชียงใหม่นะคะ ถ้านิ้งทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ บอกเลยว่าเป็นการเดินทางที่ไม่ได้รีบร้อนไม่ได้อะไรเลยนะ ทุกคนสามารถไปเที่ยวตามนิ้งได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นไอเดียให้ทุกคนนะคะ ได้ไปชิมร้านต่างๆในเชียงใหม่นะ อาจจะมีร้านที่แบบทุกคนเคยไปแล้ว หรือว่าอาจจะยังไม่เคยไป ขนาดนี้เป็นคนเชียงใหม่แท้ๆนะ หลายร้านเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่เคยไปทานเลย หรือบางร้านเคยไปทานแล้วก็แบบอาจจะลืมรสชาติไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย